แนะนำร้านข้าวมันไก่นะคะ ธรรมดา ธรรมดาอยู่ริมถนนเลยนะคะ แต่รสชาติอร่อยมาก ติดใจมากค่ะ ไม่หวงเครื่องใน ใครที่ชอบทานข้าวมันไก่แบบใส่เครื่องในนะคะ ตับกึ๋นนะคะ หัวใจร้านนี้บอกเลยว่าให้เยอะ แล้วที่เด็ดสุดที่ชอบสุดคืออะไรรู้ไหม สลัดผักค่ะ เป็นสลัดผักไก่ทอดนะคะแต่ถ้าอยากได้อกหมูก็แจ้งเขาได้นะคะ
สลัดอกไก่นะคะ โอ้ ทำ
ชอบมากน้ำสลัดเขาอร่อย เนี่ยค่ะ วันนี้ก็มาสั่งสี่กล่องเลย อยู่ตรงแถวบ้านโขดนะคะ ตรงข้ามกับวัดโพนะ คนเมืองชลก็จะรู้ดีแหละ ขี่ผ่านไปผ่านมาใครยังไม่เคยลองก็ลองนะคะ ราคาประมาณกล่องสี่สิบบาทไม่แพงนะคะ อิ่มค่ะอิ่ม หนึ่งกล่องอิ่มนะ ก็จะมีน้ำซุปให้ นี่ค่ะสลัดไก่ทอด วันนี้แม่ก็สั่งกลับไปกินบ้านนะคะ นี่ร้านธรรมดาเลย รถเข็นแบบจอดกับที่นะเนี่ยค่ะตรง
ทางหน้าวัดโพนะวันนี้ฝนปรอยๆอืม
เอ่อเส้นบ้านโขดนะคะเยื้องๆกับวัดน้อยนะคะ เลยไปหน่อยก็เป็นวัดโพนะคะ นี่ค่ะ ชอบมากร้านนี้เด็ดค่ะ รับรองเนี่ย เขาก็จะสับให้เห็นเลยค่ะ เขาก็ทุกคนก็ใส่หน้ากากแมสใส่กันอยู่นะ ตอนนี้นะสถานการณ์โควิดก็มีแต่เราก็ต้องกินเนาะ ก็ต้องออกมาใช้ชีวิตปกตินะคะ แม่ก็สั่งสี่กล่องกลับบ้านค่ะ ข้าวมันไก่อกไม่หนังของลูกค่ะ ใส่เครื่องในแล้วก็ของเรา ให้ไม่หวงเครื่องเลยค่ะ หัวใจไม่เอาก็บอกนะเนี่ย หนึ่งกล่องแล้วได้แล้ว ต้องกินให้แบบนี้คือน้ำสลัดนะคะ เออเรียบร้อย ไปกลับบ้านค่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้ว